สวัสดีครับน้องๆครับพบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์นะครับวันนี้ครูก๊อบจะมีตัวอย่างการคิดเลขนะครับในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติและการประยุกต์ สำหรับค่าตรีโกณที่เกิน1รอบนะฮะเช่น47พายส่วน3เนี่ยเราจะหาค่าไซน์ได้ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาดูเทคนิค3 step นะครับแล้วน้องๆจะทำได้ทุกข้อเลยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการหาค่าตรีโกณที่เกิน1รอบนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะ การหา ค่าตรีโกณมิติ นะครับ เอาแบบที่มันเกินวงกลม1หน่วย1รอบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันไม่ยากนะทำความเข้าใจก่อนแรกๆอาจจะแบบดูช้านิดนึง ตัวอย่างนะครับสมมุติว่าโจทย์ต้องการหาค่าของไซน์นะฮะ ไซน์49พายส่วน4น้องดูดีๆนะ49พายส่วน4เนี่ยแน่นอนมันเกิน1รอบนะครับวิธีทำครับให้น้องๆทำงี้ครับ เอาไอ้เจ้ามุม49พายส่วน4เนี่ยนะ มาตัดทอนก่อนนะฮะ เอา4ไปหาร49มันได้เท่าไหร่บ้างครับมา4 1 4ตัด49ครับ4 1 4 4 2 8เหลือเศษ1ใช่ไหม มันได้12เศษ1ก็คือ4มันหารค้างไว้ เห็นไหมครับ ตัวเลขนี้ อยู่ในวงเล็บ12บวกเศษ1ส่วน4ซึ่งมันก็คือ12พายบวกพายส่วน4โอเคไหมอันนี้ความรู้เก่านะครับตอนเด็กๆเราเรียนการตัดทอนเลขมาแล้ว สำหรับคนที่จะทำตรงนี้ได้ต้องมีความรู้เรื่องวงกลม1หน่วยมาบ้างแล้วนะครับมาดูตัวนี้กันฮะ12พายกับพายส่วน4มันเป็นยังไงน้องก็วาดวงกลม1หน่วยแบบจำลองภาพขึ้นมาเล็กๆนะสมมุติว่ากลมเนาะ ขีดแบ่งครึ่งนี่คืออะไร วงกลม1หน่วยเนี่ยจะนับทางขวาเป็นอะไรครับ0ถ้าวนไปครบ1รอบก็คือ2พาย วนไปอีก1รอบก็คือ4พาย6พายนี่คือแต่ละรอบ ฉะนั้นถ้าเราเจอว่ามันคือ12พายน้องแยกชิ้นกันดูนะ12พายแสดงว่าปิดตัวนี้ไว้ หมุนไป12พายจะต้องตกฝั่งขวาแน่ๆถูกไหม1รอบ2รอบ3รอบ6รอบมาตกฝั่งขวา นะครับ12พายตกฝั่งขวาครับ บวกอีกพายส่วน4ครับน้องๆครับ1รอบมันคือ2พายใช่ไหม แสดงว่าครึ่งรอบมันคือพายครับวัดจากฝั่งขวามาถึงฝั่งซ้ายคือพาย โจทย์ต้องการเศษอีกพายส่วน4ฉะนั้นดูนะแบ่งครึ่งวงคือ1พายใช่ไหม อย่างนี้เรียกว่าครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งก็คือพายส่วน2แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนี่คือ พายแบ่งเป็น4ส่วน1ชิ้นเรียกว่าพายส่วน4เห็นไหมครับ แสดงว่า12พายบวกพายส่วน4มันจะมาตกตรงนี้พอดี เห็นไหม น้องๆก็จะได้แล้วครับว่าตำแหน่งของ49พายส่วน4มันคือตรงนี้ นั่นก็คือไซน์49พายส่วน4มีค่าเทียบเท่ากับไซน์ พายส่วน4อยู่ควอดแรนต์1เป็นบวกครับ หลังจากนี้น้องๆต้องมีพื้นฐานด้วยตัวเองแล้วว่ามันคือไซน์45องศา นะครับต้องจำตารางได้แล้วว่ามันคือรูท2ส่วน2เข้าใจไหมครับ สรุปว่าไซน์49พายส่วน4ก็คือรูท2ส่วน2ทบทวน step อีกครั้งหนึ่งครับน้องครับ1แยกออกมานะครับ2วาดรูปหาตำแหน่ง3แปลงค่าออกมาครับ เห็นไหม แยกออกมาเป็นจำนวนคละนะครับหาตำแหน่งให้เจอแล้วก็แปลค่าเดี๋ยวให้ดูอีกฮะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ดูทันไหม อันนี้ต้องสำหรับคนที่เรียนตรีโกณมาบ้างแล้วนะวงกลมหนึ่งหน่วยต้องได้แล้วนะ มาดูต่อนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุตินะ โจทย์ต้องการหาค่าของ cos 68พายส่วน3ครับมาดูกันวิธีทำไงก่อน เอา68พายส่วน3มาแยกชิ้นส่วนก่อนเนาะ แยกเป็นอะไรครับ3ตัดเลย3 2 6 3ตัด8 3 2 6เหลือเศษ2ทันไหมฮะ ก็เขียนพายลงไป เสร็จแล้วน้องๆก็มาวาดวงกลม1หน่วยนะ step ที่2นะครับวาดวงกลมจำลองโอเคไหม อ่ะ22พายเลขคู่ครับอยู่ฝั่งขวาครับถ้าเลขคี่อยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา2พายส่วน3 2พายส่วน3คือตรงไหนน้องดูครับถ้าจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ครึ่งวงเนี่ยเขาเรียกพายใช่ไหม1พาย แต่มาแบ่งเป็น3ส่วนคืออย่างนี้ นี่ แบ่งเป็น 3 ส่วน เพราะฉะนั้นแต่ละชิ้นคือพายส่วน 3 พายส่วน 3 พายส่วน 3 โจทย์ต้องการ 22 พายกับเศษ 2 พายส่วน 3 เพราะฉะนั้นน้องวัดจากตรงนี้มาถึงตำแหน่งนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือ 2 พายส่วน 3 โอเคนะ สรุปก็คือค่า cos ของ 68 พายส่วน 3 มีค่าเท่ากับ cos 2 พายส่วน 3 นั่นเอง ต้องแปลอีกทีหนึ่งน้องดูนะ สุดท้ายน้องต้องเทียบให้ได้ว่า มันมีค่าเท่ากับเท่าไรใน quadrant 1นะฮะ ให้นับจากแกน x ถอยหลังมาเห็นไหม มันก็คือพายส่วน 3 เพราะฉะนั้นมันคือ cos พายส่วน 3 ของ quadrant 1 แต่อยู่ใน quadrant 2 ที่แท้จริงเครื่องหมาย cos ต้องเป็นลบครับ สุดท้ายน้องก็มาสรุป cos พายส่วน 3 มันก็คือ cos 60 cos 60 ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน 2 ก็จบ พอจะเข้าใจหลักการไหมฮะ บางคนบอกไม่รู้เรื่องเลย ไม่เข้าใจเลยนะครับ มีหลายจุดที่น้องต้องไปเพิ่มเติมมาก่อน นั่นคือวงกลมหนึ่งหน่วยน้องต้องเป๊ะ นะฮะ การอ่านเครื่องหมาย cos sin ต้องรู้ว่า cos เป็น x sin เป็น y quadrant อะไรมีค่าเท่าไหร่น้องต้องรู้ เข้าใจไหม มันมีรายละเอียดอย่างอื่นอีกโอเคนะครับสำหรับอันเนี้ยเป็นตัวอย่างให้น้องลองไปฝึกแยกก่อนนะแยกตัวเลขให้เป็น แล้วแปลค่าอ่านตำแหน่งให้ได้โอเคนะต้องวาดวงกลมประกอบอย่าขี้เกียจฮะวาดไปเถอะ แล้วพบกันใหม่ครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายใช่ไหมครับ เราทำง่ายๆ แค่แบ่งออกมา แบ่งตัวเลขออกมานะครับ ให้ชัดเจนว่าเป็นคู่หรือเป็นคี่อยู่ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย แล้วเราก็หาค่าของมุมเศษที่เหลือได้ง่ายได้นะครับ น้องๆควรจะฝึกเรื่องวงกลมหนึ่งหน่วยให้แม่นๆ เข้าใจนะ แล้วก็ไปทำโจทย์เยอะๆนะครับ แล้วก็จะเก่งขึ้นเองนะครับสำหรับน้องๆคนใดที่ต้องการเรียนเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ ฟังก์ชันตรีโกณมิติแบบเต็มเรื่องนะครับครูก๊อบก็จะมีรูปแบบของวิดีโอเรียนออนไลน์ผ่าน Facebook นะครับ โดยการสรุปเนื้อหาแล้วก็ทำโจทย์เป็นโจทย์pat นะก็จะให้ดูโจทย์หลายๆข้อ น้องๆจะได้ฝึกความชำนาญเพิ่มขึ้นนะครับ สามารถสมัครเรียนนะครับ หรือสอบถามเข้ามาได้นะฮะผ่าน Facebook Inbox เข้ามาเลยนะฮะหรือโทรสอบถามที่ 0969641961 นะฮะ โอเค และสำหรับน้องๆที่ต้องการจะเรียนสดกับครูก๊อฟครูก๊อฟก็จะสอนอยู่ที่ ถนนประชาอุทิศนะครับ ใกล้ๆกับโลตัสประชาอุทิศนะครับ เหมือนเดิมสนใจสมัครเรียนนะครับ สอบถามเข้ามาที่ 096 9641961 นะครับ หรือยังไม่แน่ใจเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ ที่เว็บไซต์ของครูก๊อบเอง www.teachergop ตามนี้นะ .com นะครับ สงสัยยังไงสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันกับเทคนิคดีๆอีกในครั้งหน้าสำหรับตรีโกณมิติ ค่าเกิน1รอบวันนี้แค่นี้แล้วครับ ไปฝึกกันเยอะๆ สวัสดีครับ